หมูสับคั่วพริกเกลือทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ ดูหน้าตาเลยน่ากินมากๆ บอกเลยว่าเมนูนี้เบิ้ลข้าวกันแน่นอนมาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยครับผมก็จะมีเนื้อหมูสับครับ กระเทียม ต้นหอมนี่เอาไว้แต่งชอบหรือไม่ชอบก็ได้ แต่ว่าพริกที่สำคัญครับ ผมจะใช้พริกสองอย่างหนึ่งคือพริกชี้ฟ้ากับอีกอันหนึ่งคือพริกจินดา แล้วพริกจินดาใช้นิดเดียว เพราะว่าหมูสับคั่วพริกเกลือเนี่ยมันจะไม่ได้เผ็ดมาก มันจะเผ็ดอ่อนๆเนาะเพราะฉะนั้นวิธีก็จะง่ายๆเลยครับอ่ะเราใช้ที่สับมือนี่แหละโอ้สบายๆไม่ต้องสับเลยใส่ลงไปหมดเลยครับ ทั้งพริกทั้งกระเทียมใส่ลงไปในนี้หมดเลยวันนี้ใช้กระเทียมจีนนะเพราะว่ามันจะเป็นปกติพวกผัดพริกเกลือเต้าหู้ผัดพริกเกลือจะจะมาจากร้านอาหารจีนนะเพราะฉะนั้นจะไม่เผ็ดจัดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงแบบนี้อ่ะใส่ลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อนครึ่งหนึ่งก่อนถ้าจะเอาให้สวยแนะนำว่าแบบ เคาะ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 เม็ดมันออกนิดนึงผมขออนุญาต นะหรือจะผ่าเลยก็ได้ คือถามว่ามีเม็ดได้ไหมมีได้แต่ว่าเวลาผัดออกมาแล้วมันอาจจะไม่สวยไงนะถ้าพี่นั่นอ่ะเอาเอาจากตรงเคาะออกแล้วกันตัดตัดไปตรงนี้เลยอ่ะ เราก็เอาเม็ดออกสักนิดนึงนะครับเวลาผัดออกมาแล้วจะได้สวยหน่อยเนาะ นี่ก็หั่นออกไปอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะแต่ตัวพริกจินดาน่ะมีเม็ดไว้ได้เพราะว่าตัวนั้นจะให้รสเผ็ดอ่อนๆเนาะ เราก็เลยทิ้งเม็ดเอาไว้ได้นะครับตัวพริกจินดาแดงนะแต่ถ้าเป็นพริกชี้ฟ้าเนี่ยแนะนำเอาเม็ดออกเลยเพราะว่าเม็ดเยอะๆพอผัดออกมาแล้วจะดูไม่น่ากินเลยครับโอเคเอาเม็ดออกไปเรียบร้อยแล้วมาก็ง่ายๆแบบนี้เราใช้ที่สับมือนี่แหละ นะครับใครสนใจที่สับมือก็ผมมีจำหน่ายอยู่แล้วอันนี้ขายดีอยู่แล้วคนก็ซื้อกันตลอดอ่ะ ดึงเลยครับพี่ไม่ต้องแบบมานั่งซอยมานั่งแสบตามานั่งตำนะดึงอย่างนี้ ชิ้นใหญ่ๆก็ดึงได้ครับ ครับมาดูกัน นะเราถ้าจะเอาละเอียดก็ดึงเยอะกว่านี้แต่ว่าผัดพริกเกลือมันไม่ต้องละเอียดมากให้มันพอเห็นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ ได้เครื่องทั้งหมดมาแล้วง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ยมา เริ่มเลยตั้งกระทะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับผม เอาละปกติพวกแบบผัดพริกเกลือเนี่ยบางคนเขาจะใช้เป็นกระเทียมเจียวแต่ว่าวันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดดูผมเชฟบุ๊กเนี่ยผมจะเน้นให้พี่ทำง่ายแล้วทำได้จริงทำกินเองที่บ้านไม่ต้องเสียเวลาหลายขั้นตอนเพราะฉะนั้นเอาพริกกับตัวนี้ลงไปคั่วเลย ไม่ต้องไปใช้กระเทียมเจียวครับคั่วพริกคั่วกระเทียมให้มันหอมไปก่อนเลย นะครับน้ำมันไม่ร้อนใส่ได้ครับผมหรือใครจะรอน้ำมันร้อนก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาครับมันไม่อมน้ำมันอยู่แล้วนะพี่นะครับวันนี้เราใช้กระทะ Happy Core ขนาดสามสิบเซนติเมตรทรงลึก เป็นกระทะที่ทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ได้กับเตาทุกชนิดและก็ได้รับมาตรฐานระดับโลกนะครับว่าไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์เลย นะครับผมไม่มีสารพิษที่เป็นอันตรายนะคั่วไปเลยจ้า ไม่ต้องรอให้เหลืองไม่ต้องรอให้เกรียมแบบกระเทียมเจียวแค่พอเริ่มสุกพอหอมแล้วเดี๋ยวใส่หมูลงไปคั่วเลยเพราะว่ามันต้องคั่วรวมกับหมูอีกถ้ารอกระเทียมจนแบบเหลืองกรอบเลยพอใส่หมูลงไปกว่ากระเทียมจะสุกกระเทียมกับพริกจะไหม้เพราะฉะนั้นผมจะเอาพอเนี่ยจะเห็นนะให้มันออกเหลืองอ่อนๆนะ ให้มันมีความกรอบที่ด้านนอกสักนิดนึงแต่ไม่ถึงกับเกรียมเข้มเนี่ย เนี่ยตอนนี้เนี่ยใกล้ๆจะเป็นกระเทียมเจียวนิดๆนะเหลืองอ่อนๆแล้วเห็นไหมเห็นมันเดือดนะดูแล้วเหลืองอ่อนมีความกรอบปุ๊บตามเลยจ้ะหมูสับลงเลยจ้ะ และหลังจากนี้ก็คั่วกันไปเลยจ้ะ คั่วไปได้เลยจ้ะ ครับตัวนี้ต้องคั่วนะครับเป็นหมูสับแบบคั่วพริกเกลือจ้ะต้องคั่วให้แห้งเลยจ้ะ แห้งๆร่วนๆเลยนะจ๊ะไม่มีน้ำเลยจ้ะน้ำมันถ้าเป็นกระทะทั่วไปใส่น้ำมันเยอะหน่อยแล้วกันนะแต่ถ้าเป็นกระทะแบรนด์แคปปิคอร์ที่เราใช้อยู่ที่ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมันไม่ติดไง ผมก็เลยไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ แต่น้ำมันเยอะมันก็จะลำบากอีตอนคั่วให้แห้งไงมันก็จะไม่แห้ง ครับคั่วไปเลยครับพี่คั่วไปจนกว่ามันจะสีเข้มเลยครับจานนี้ต้องใช้เวลาครับ ถ้าผัดแค่นี้ไม่อร่อยครับต้องใช้เวลาครับคั่วจนกว่ามันจะสีเข้มขึ้น นะครับใช้ไฟกลางๆแล้วคั่วไปเรื่อยๆครับผมเลยบอกไงว่ามันใช้เวลานานเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบว่าผัดกระเทียมกับพริกตอนแรกจนเกรียมไปแล้วเนี่ยพอมาคั่วกับหมูกระเทียมกับพริกมันจะไหม้ไปก่อน เอาล่ะผมจะแต่งสีช่วยนิดนึงนะผมแต่งสีนะครับผมใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานสูตรโบราณแบรนด์เชฟบุ๊กตัวนี้ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดนะครับตัวนี้จะไม่ได้หวานเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะจะหวานอ่อนๆแต่มันจะหอมใช้แต่งสีดีมากมันจะไม่เหม็นกากน้ำตาล นะครับเหยาะๆพอ ประมาณโอ้โหไม่ถึงช้อนชาพี่เหยาะๆนิดนึงพอให้มันมีสีแบบนี้ใช้แต่งสีสวยครับแล้วหอม อย่าไปใส่เยอะนะถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวมันไปกลบกลิ่นพริกเกลือเดี๋ยวมันไม่อร่อย แล้วเราก็คั่วไปก่อนแบบนี้เนี่ยเนี่ยสีเริ่มสวยได้ไหมแล้วก็คั่วไปเรื่อยจนกว่ามันจะแห้งมันจะเกรียมเลยครับเมนูนี้ใช้เวลาเวลาทำครั้งหนึ่งทำเยอะๆถึงจะคุ้ม อือหือเหมือนหมูซีอิ๊วแล้วตอนนี้ โอเค นะครับคั่วไปตอนนี้มันเริ่มสุกแล้วเนาะพอมันสุกแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้มันแห้งเร็วขึ้นก็คือการใช้เครื่องปรุงเครื่องปรุงที่จะทำให้พวกอาหารมันแห้งหรือมันดูดความชื้นได้เร็วก็คือเครื่องปรุงที่มีส่วนผสมของเกลือ ซึ่งวันนี้ผมใช้ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดมันจะมีส่วนผสมของเกลือกระเทียมพริกไทยเนื้อหมูจริงๆแล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างครบรสไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วปกติผงปรุงรสทั่วไปมันจะไม่มีหวานเนี่ยอันนี้มันจะมีหวานอ่อนๆแต่อ่อนน้อยๆเลยนะแทบจะไม่รู้สึกเลย มันทำมาจากน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เข้มข้นหน่อยปกติถ้าผัดแห้งๆผมจะใส่ช้อนเดียวแต่ว่าวันนี้มันเป็นกับข้าวแบบหมูคั่วมันจะค่อนข้างเข้มผมจะใส่สองช้อนเลยวันนี้ ให้แบบเข้มข้นหน่อยประมาณนี้ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆเลยจ้าพอใส่เครื่องปรุงลงไปเดี๋ยวมันจะแห้งเร็วขึ้น น่ากินมากคั่วให้แห้งให้เกรียมเลยจ้ะ จานนี้ใช้เวลานิดนึงแต่อร่อยแน่นอน ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับผมหมั่นคนถ้าใช้ถ้าไม่มีเวลาคนต้องใช้ไฟอ่อนแต่ผมแนะนำไฟแรงดีกว่าเพราะไฟอ่อนเนี่ยกว่าจะแห้งยิ่งยากเดี๋ยวแฉะ ใช้ไฟแรงผัดไปเรื่อยๆแบบคั่วผ่านไฟอย่างเงี้ยหอมไฟอย่างเงี้ยแป๊บเดียว ผมจะพยายามไม่ใส่เครื่องปรุงที่เป็นน้ำเยอะบางคนบอกว่าใช้ซีอิ๊วใช้น้ำปลาใช้น้ำอะไรใช้ซีอิ๊วใช้ซอสปรุงรสเลยได้ไหมถามว่าได้ไหมได้แต่ว่ามันจะยิ่งทำให้แห้งช้า เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยใส่เครื่องปรุงที่มันเป็นน้ำเพื่อให้มันแห้งเร็วนะครับก็เลยใช้ผงปรุงรสอย่างเดียวได้เลย โอ้ยเริ่มแห้งแล้วมาดูในกระทะเริ่มเกรียมแล้วอันนี้กระทะมันไม่ติดนะถ้าเป็นกระทะเหล็กธรรมดาก็จะต้องแบบขยันขูดหน่อยนะพี่มันจะติดพี่จะต้องขูดขูดมันหน่อย เกรียมแล้ว หืมน่ากินมากหอมมาก นี่นะครับผมคั่วด้วยไฟค่อนข้างแรงนะครับอยู่ประมาณ สามถึงห้า นาทีจะได้หน้าตาประมาณนี้มาดูเนี่ย สีเริ่มเข้มแล้วเห็นไหมเกรียมหมดแล้วน้ำมันออกจากหมูมาหมดแล้วหมูสับเราจะเริ่มมีความเกรียมแล้วเห็นไหม อันนี้น่ากินแล้วครับผมตัวพริกตัวอะไรก็เกรียมหมดแล้วถ้าใครชอบแบบเกรียมกว่านี้แห้งกว่านี้ก็คั่วต่อไปอีกครับแต่อย่าลืมนะถ้าใช้ไฟแรงต้องคนตลอดนะ มันไหม้นะมันไหม้ได้นะเนี่ย ดูดิน่ากินมากเลยตอนนี้ อืออ่ะอันดับสุดท้ายผมก็จะใส่ต้นหอมลงไปครับ นี่เราใส่น้ำมันน้อยมากนะน้ำมันเป็นน้ำมันที่ออกมาจากหมูทั้งนั้นเลยนะงั้นถ้าใครใช้กระทะธรรมดาแล้วใส่น้ำมันเยอะระวังกินไม่ได้นะครับผม เอาละต้นหอมลงไปปั๊บปิดไฟแล้วครับผม อืมน่ากินสุดๆ ถ้าใครแบบว่ากลัวน้ำมันก็จะแบบเอาไปสะเด็ดน้ำมันในตะแกรงสักนิดนึงก่อนก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยผมว่าน้อยถือว่าน้อยแล้วมันไม่ได้เป็นน้ำมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นน้ำมันอ่ะมันเป็นฟองเพราะมันคั่วเฉย เนี่ยพอออกมาแล้วไม่มีน้ำมันแล้วเห็นไหมอืมน่ากินอ่ะ อืม อือ อือเมนูนี้ข้าวเท่าไหร่จะพอเนี่ย หอมมากคุณผู้ชมยิ่งลงต้นหอมไปแล้วยิ่งหอมสุดๆเลย อือ ไม่ แต่ที่ที่ที่ตอนนี้เห็นหมูสับก็ว่าน่ากินแล้วแต่ที่เวอร์กว่าคือนี่ ไม่ติดอะไรเลย คั่วตั้งนานไม่มีติดตรงนี้เลยถ้าเป็นกระทะทั่วไปมันต้องขูดขูดก้นเนาะนี่ไม่มีเลยอ่ะเนี่ยกระทะพี่คอของเขาดีจริง อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชม หมูสับคั่วพริกเกลือเนี่ยจุดสำคัญคือต้องคั่วนานๆคั่วให้แห้งแบบนี้ครับ คลุกข้าวสวยร้อนๆกินกับข้าวต้มได้หมดรสชาติลองชิมแล้วปรับได้ปรุงเพิ่มได้ นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ออกหวานนะเพราะมันเป็นคั่วพริกเกลือ เสร็จแล้วครับหมูสับคั่วพริกเกลือเมนูเบิ้ลข้าวรับรองเลยว่าถูกใจแน่นอนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ผมก็จะเอาเทคนิคการทำอาหารแบบง่ายๆหรือว่าตัวอุปกรณ์เครื่องครัวเครื่องปรุงอะไรต่างๆเนี่ยมาแนะนำด้วยให้พี่แบบสามารถดูช่องผมและทำอาหารตามได้เลยคนทำอาหารไม่เป็นก็ทำตามได้ครับ
อยากทำพะโล้อยากทำน้ำจิ้มแบบโบราณให้อร่อยก็ต้องมีซีอิ๊วดำสูตรโบราณครับวันนี้แบรนด์เชฟบุ๊กนะครับเราได้ผลิตออกมาแล้วนะครับนี่คือซีอิ๊วดำหวานสูตรโบราณใช้แต่งสีอาหารนะครับมีรสชาติหวานน้อยๆกลิ่นหอมนะครับและที่สำคัญไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดไม่มีส่วนผสมจากแป้งหมักโดยวิธีธรรมชาตินะครับผมอร่อยแล้วก็ปลอดภัยครับหรือถ้าใครอยากจะได้ซีอิ๊วเค็มนะครับไปใช้แทนซอสปรุงรสได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดหมักตามวิธีธรรมชาติแล้วก็ปราศจากแป้งด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นสองตัวนี้จะช่วยให้อาหารของคุณอร่อยขึ้นทำพะโล้นะครับหรือว่าจะทำน้ำจิ้มทำซีอิ๊วทำก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องทำอะไรก็ตามที่อยากได้ซีอิ๊วที่มีรสชาติแล้วก็กลิ่นที่หอมแบบโบราณจัดไปได้เลยครับผมซีอิ๊วดำหวานตาเชฟบุ๊กซีอิ๊วดำเค็มตาเชฟบุ๊กครับผมดูในตะกร้าได้เลยครับ
และใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆที่ผมใช้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ Line แอดเชฟบุ๊กนะครับมีตัวแอดนำหน้าและก็เชฟบุ๊กเป็นภาษาอังกฤษครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า แปด แปด สาม หก ห้า ครับ